สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ มีโอกาสดีฮะพาเพื่อนๆมาดูที่ดินขนาด 10 ไร่นะฮะพิกัด ตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะฮะขนาด 10 ไร่นะฮะ ขนาด 10 ไร่ นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดถนนใหญ่นะฮะเส้นชัยภูมิหนองบัวแดงนะฮะ10 ไร่เจ้าของขายอยู่ที่ 9 ล้านบาทนะฮะก็ตกก็ไร่ละ 900,000นะฮะพิกัดห้วยต้อนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิติดถนนใหญ่นะ ถนนใหญ่นะฮะหนองบัวแดงชัยภูมิท่านใดที่สนใจขนาดแปลงไม่เล็กไม่ใหญ่มากทำเป็นโกดังบ้านพักหรือเป็นรีสอร์ทนะฮะโคกหนองนาร้านกาแฟ นะฮะสนใจติดต่อได้นะครับ10 ไร่ 9 ล้านบาทนะครับสวัสดีครับ